เรียนภาษาจีนมาจำเสียงสัทอักษรไม่ได้สักทีเขียนก็ไม่เป็นอ่ะตัวนี้เอาไปแก้ปัญหานะคะ สมุดคัดจูอิน รวบรวมมาให้แล้วทั้งเสียงนะคะจูอินพินอินนะคะเอาไว้สะกดภาษาจีนแบบง่ายๆ มีเทคนิคการจำนะคะ ตัวพยัญชนะตัวสระเดี่ยว แล้วก็ตัวสระผสมเราจะมีตารางให้อยู่ข้างหลัง แล้วก็วิธีการคัดแต่ละตัวนะคะ อันนี้ก็คือจูอินทั้งหมด มีเรื่องของตัวปีซุนให้ด้วยนะคะ อันนี้ถ้าดูใกล้ๆ เราจะเห็น มีทิศทางการคัดให้ เปิดไป e u o o e e e o n เอิง อง หยาง ชี่ อันนี้เอาไว้จำนะคะ เป็นแบบฝึกหัด ว่าตัวไหนกลุ่มไหนมาก่อนจะได้จำได้ง่าย อันนี้เป็นตัวปีซุน อันนี้เป็นพินอินแถมให้ อันนี้เป็นลักษณะการแต่ละเส้นของภาษาจีนนะคะ ชื่อเรียก เราจะคัดตามนี้ที่นับเป็นกี่เส้น กี่เส้น กี่ขีดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการแต่งประโยค อันนี้ลองคัดภาษาจีนดูเป็นคำๆ นี่คือวจีวิภาค เอาไว้เรียนรู้เรื่องคำ อันนี้หน้าหลัง ตารางสระผสม ตัวนี้จะจำง่าย เพราะเราสรุปมาให้แล้ว แล้วก็มีตัวอูองอ่านว่าอะไรวงนี่ค่ะโยงเส้นจำได้ง่าย อันนี้คือวิธีการสะกดเสียงอ่าน อ่ะถ้าเป็นแบบนี้อ่านยังไง เตอ อา อ่านตาก่อน ใส่ชื่ออิน อ่านว่าตา เตอ อาตาชื่ออินตา เนอวีนีสังอุนีอันนี้คือเสียงอ่าน โอเค ตามนี้ ต่อมาเดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อน ทาเธออาทา โอเค นี่คือต้นฉบับนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบ black and white นะคะ เราจะถ่ายเอกสารให้ โอเค เล่มนี้จะอยู่ที่ราคา สามร้อยหกสิบ บาทรวมส่งแล้วนะคะ สั่งมาได้เพจคัดจีนเครือปุ้ย at สี่ห้าหก mbexu ตัวนี้ไม่ได้เขียนไอ สี่ห้าหก mbexu คัดจีนเครือปุ้ยคงปุ้ยใจเจียน